สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องSAKCHAI SC นะครับ วันนี้เรามากับเจ้าหัวลากเมกา สายคลีนนะทุกคนนะ SAKCHAIโลจิสติก มากับน้องเปาสองคนนะ เป็น ฮีโน่วิกเตอร์คันใหม่นะ ที่เราเพิ่งไปซื้อมาทุกคน วันนี้เราก็จะไป ซื้อรถแทรกเตอร์รถเก่าๆนะทุกคนนะ เป็นซากรถไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่านะไปปลุกเสกเอา เราจะรับงานทำถนนนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าครับผมไปครับ เสียงแต่ดังชิบหายเลย
ลั่นนะครับลั่นลั่น
เลี้ยงไม่พ้น <laughs> ไม่รู้ไป ดูรถก่อนนะว่าสภาพเป็นยังไง เอาตังค์ไปซื้อหัวลากมาแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อแทรกเตอร์ เดี๋ยวเราเอามาปลุกเสกเอานะทุกคนนะ ทางก็โคตรลำบากเลยทางนี้ โอ้โหกระโดดกระโดด
โอ้นี่แหลกไว้ยัง
ใช่แบบนี้แมปใหญ่ วันนี้ก็พี่ไม้ไม่อยู่นะครับ สมจริงสมจริงป่ะสมจริงสมจริง ไปแล้วสมจริงไปแล้ว
ก็จะสมจริงนะมันเบรกไม่อยู่
<laughs> รถแดงเนาะ
แล้วก็ ทำแต่คันเร่งไม่ทำเบรก
<laughs> เอาได้มากนะทุกคน ถูกเนาะ ต้องอย่าปล่อยอย่าปล่อยอะ
แถมคันเร่งไม่แถมเบรก
<laughs> เออบายบายอีกแล้ว เมื่อวานเราก็ไป เอาดินไปเททำถนนกับพี่ไม้นะทุกคน แต่ยังไม่มีรถดันเลย เนี่ยมาหาซื้อรถดันอยู่
อ๋อเลี้ยวเองเลี้ยวเองเลี้ยวเอง
ไหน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  ข้างหลังไม่รู้เป็นไงนะทุกคน เอ้ามาออกทางร้านพอดีเลย มาถึงแล้วครับทุกคน เอาคันไหนดีครับ อันนี้ก็เป็นรถปอดรถเกรดนะทุกคนนะ มีแมคโครด้วย6ล้อด้วยนะ รถตักคันนี้ก็สวยนะทุกคน นี่ สวยเลย วันนี้เราก็จะเอารถตัดไม้รถแทรกเตอร์3คันนี้นะ ที่เรา มัดจำเอาไว้นะ เป็นซากรถไม่รู้ ถูกเสกติดหรือเปล่านะวันนี้ เอาลองเอารถคันนี้ขึ้นเลย ขึ้นได้ไหมนี่ ตาดูติดไหม คันนี้รถลากไม้เนี่ย น่าจะลำบากอยู่นะ ดูทรงแล้ว <laughs> เก่าชิบหายเลย นี่ยังติดอยู่นะ มาเดี๋ยวพี่กลับรถหน่อยแป๊บนึงจอดก่อนกันนะ มันจะวิ่งอย่างเดียวเลยอะเปา อ่ะลองขึ้นดู ขึ้นได้หรือเปล่า มีแรงขึ้นไหมนี่คันนี้ โคตรเก่าเลย เลย อ่ะครับ ได้ไหม มันรัดเชือกได้ไหมวะ เรามาดูรถแทรกเตอร์สตาร์ทติดไหมนะคันนี้ ไม่ค่อยติดด้วย เปามาแย่งน้ำมันหน่อยเปา <laughs> เดี๋ยวให้น้องเปาแย่งน้ำมันก่อนนะทุกคนนะ เกิดแล้วเกิดแล้ว <laughs> เสียงเหมือนรถอีเต็กเลยว่ะ มาแล้วพี่ขับหนึ่ง เอารถหัวลากของเปาออกไปด้านนอกก่อนนะจอดริมถนนเลย เลี้ยวขวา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  เฮ้ยหน้าปัดยังดีอยู่นะ สนิมทั้งคันเลยทุกคน มาดูกันครับขึ้นไหวหรือเปล่า เป้าไปไหนนี่วันนี้อยู่ไหมนี่
อยู่ครับอยู่
เป้าหน้าขึ้นหลังขึ้นเปล่า
เฉย แล้วแต่เลยพี่ เอาหน้าก็ได้พี่มันจะได้ขึ้นคันสองได้ แต่พานมันจะได้อยู่ข้างบนนี้ได้
ขายต่อนะครับ 100,000 บาทเอาไปขายซากก็ได้นะ
<laughs> ตั้งกิโล
<laughs> 3 โลร้อย <laughs> เฮ้ยแต่เครื่องยังติดอยู่นะยังดีอยู่
<laughs> ออนเดียนะครับผม แท็กมาชนเลยก็ได้พี่
ประมาณนี้นะ อ่ะโอเค ไปคันที่สองครับผม ไม่รู้สตาร์ทติดไหม นี่ก็โคตรเก่าเหมือนกัน เอามาเร็ว เกือบจะติดแล้วนะทุกคนนะ คันนี้เป็นแคทเทอร์วิลล่านะ เสียงเหมือนรถอีเต็กเหมือนเดิมเลย <laughs>
เอา แอบถือเอามาแล้ว ไหวไหมนี่ครับไหวไหมนี่
เราจะเปิดกิจการสักชัยการโยธานะครับรับทำถนน
<laughs>
แต่รถเราเก่านะทุกคนนะ ขึ้นพอไหมวะ
อ๋อ
เฮ้
เออ
ย
เออ
เฮ้ย เป็นไงวะ
เอียงเอียงเอียง
จะบอกนะ มีผีด้วยครับเนี่ย เหมือน
ตรงเลยครับตรงเลยตรงเลย
เฮ้ย เป็นไงวะ
ยาวเลยครับยาวเลย พูดตามครับ
ชิบหายแล้วเปล่า
ครับมาหน้าอีก
<laughs> จะตกเทรลเลอร์แล้ว
มาหน้าอีกครับมาหน้า อีกครับมาหน้าอีกมาหน้าอีก
ได้พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้ว ดู พี่
ฮะ
เริ่มหมุนเลย
โอเคเสร็จแล้วผม
ไม่มีคน จอดอยู่ท้ายรถผม
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาด่าเอา <laughs> ยังไม่แซงด้วยนะ ไปครับผม แต่เดี๋ยวไม่พ้นด้วยไง ไม่พ้นอยู่ ไปครับไปเลย ขับช้าๆนะ เดี๋ยวรถของเปาจะตีลังกาว
<chuckles>
มาเดี๋ยวพี่นำก็ได้มา
ครับผม
เออ
เออ รถผมไม่ตีนะครับรถพี่น่ะตีตอนนี้
<laughs> ไม่ทันถึงไหนนะทุกคนนะ
อัดโคตรนาน จะตกเทรลเลอร์นะครับนี่
ใจหายวาบเลยเมื่อกี้
ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับรถเงินแสน
ใช่ครับเงินหมื่นก็ได้มั้ง
<laughs>
ไปครับ บอกนำไปเลย ไปช้าๆนะ
วิ่งไปไหนหนู
เดี๋ยวสุดทางก็เลี้ยวขวา อะไร
ไปไม่ได้ฟ้า
พี่แซงไม่ได้แล้ว เออ <laughs> เลี้ยวไหนก็ได้ไหม ชิดขวาเลยด้านซ้ายมันทางไม่ดี ใครสนใจก็ขายนะครับ มาซื้อไปเลย3 โล 100ครับ เลี้ยวขวานะเบรกได้เลย
เฮ้ย อะไรวะวิ่งมาดีๆก็ติด
ไป
ทางไหนนี่ครับทางไหนนี่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ทางขวา
เดี๋ยวเข้าซ้ายนะ
ผม
พี่กลัวไปเกี่ยวกับเสาไฟมากเลย
เอาไปตรงอู่
เลี้ยวซ้ายเข้าเลยเข้าเซเว่นอ่ะซอยเซเว่น เลย
ไป
เดี๋ยวเข้าบ้านตรงซ้ายมือนะ ไปตรงกองขยะหลังบ้านเลย <laughs> ตรงด้านหลังที่เป็นอู่ นี่มานี่มานี่
ไปไหนนี่ครับ
มาเอารถลง
อ๋อนี่
เฮ้ยเด้ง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 เป็นไหนวะเฮ้ยตีลังกาเฮ้ย นี่ทุกคนเห็นกองนี้ไหมขยะกองเนี่ย เราได้รถมาเพิ่มแล้ว เรา จะชำแหละช่างขายนะ มา โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็ไปซื้อรถเอากลับบ้านมาแล้วนะ เดี๋ยวก็เช็คเครื่องเช็คอะไรก็ออกงานได้คันนี้สองคันนี้ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ